อริ EP 13 เช้านี้ผมต้องรีบทำธุระส่วนตัวเร็วเป็นพิเศษ เพราะว่าเมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลยทำให้วันนี้ผมตื่นสาย แถมยังเสียเวลาอยู่กับการกุ่งคออ้วกนานพอสมควร ตอนนี้ก็เลยต้องรีบทำเรื่องส่วนตัวเร็วๆ จนไม่มีเวลาได้กินข้าว พอเหลืออีกนิดเดียวก็จะเข้าเรียนแล้ว และวันนี้ก็เป็นวิชาเรียนสำคัญด้วย ผมจะเข้าสายไม่ได้เด็ดขาด พ่อขอโทษนะลูก หนูอดทนจนถึงช่วงพักเที่ยงได้ไหม นั่นมึงจะรีบไปไหนนักหนาวะ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลก็ควรพักผ่อนอยู่ที่บ้านดิ จะรีบไปเรียนทำไม หรือพ่อมึงอยากไปเจอหน้ามัน คำพูดจนให้มีเรื่องแต่เช้าถูกเอ่ยออกมาจากปากเน่าๆของไอ้ไนท์ ผมเหลือบตาไปมองมันอย่างเอื่อมๆแล้วหันกลับมาคว้ากระเป๋าเดินตรงไปหน้าประตูห้องแทน ปั้ง ผมเดินออกมาจากห้องได้สี่ก้าวก็ได้ยินเสียงเท้าหนักวิ่งตามหลังผมมา ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าเป็นใคร มึงจะรีบเดินไปไหนวะ เดี๋ยวก็กระเทือนถึงลูกหรอก ไอ้ไนท์ว่าเสียงไม่พอใจหลังจากแทรกตัวเข้ามาในลิฟต์ได้แล้ว มันเรื่องของกูปะวะ แล้วมึงเกี่ยวอะไรด้วย ผมเองก็พูดเสียงไม่ค่อยจะพอใจเหมือนกัน ไม่ใช่ผมไม่ห่วงลูกนะ แต่ที่ผมเดินเร็วเพราะผมยังไม่ชินที่ตัวเองท้องได้แบบนี้ ผมเลยมักจะเผลอทำตัวตามปกติ เกี่ยวสิ เกี่ยวเต็มๆเลย เพราะคนที่ทำให้มึงท้อง คือกู น้ำเสียงที่ฟังดูยังไงก็รู้สึกว่ามันภูมิใจที่ทำผมท้อง มันขัดกับท่าทางกวนตีนของมันมาก ผมผลักอกแก่งไอ้ไนท์ให้ออกไปห่างๆตัว มึงแน่ใจได้ยังไงว่าลูกมึง บางทีอาจจะเป็นลูกของคนที่มึงชอบยกขึ้นมาพูดก็ได้ ไม่รู้อะไรโดนใจทำให้ผมพูดประชดไอ้ไนท์ออกไปแบบนั้น แถม ยังมีความรู้สึกบางอย่างที่บอกว่าผมน้อยใจมันด้วย บ้า ผมต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ไอ้หมอบอกว่ามึงท้องได้สัปดาห์กว่า ถ้านับจากวันที่กูเอามึงครั้งแรก ก็พอดีเป๊ะ เมื่อฟังเขาพูดมั่นอกมั่นใจของไอ้ไนท์จบ ผมที่ยืนฟังอยู่ก็เผลอกัดริมฝีปากล่างอย่างลืมตัว ถ้าผมรู้ว่าไอ้หมอเวรนั่นเป็นเพื่อนไอ้ไนท์นะ ผมจะให้ไอ้พาร์ทพาออกจากโรงพยาบาลนั่นตั้งแต่แรกเลย แล้วย้ายหมอประจำไข้ซะ หลังจากยืนอยู่ในลิฟต์ได้สักพักประตูลิฟต์ก็เปิดออก เมื่อมาถึงชั้นที่ผมต้องการ มับ แต่ก้าวเท้าออกมาได้แค่ข้างเดียว แขนก็ถูกมือหนาจับไว้ซะก่อน เดี๋ยวกูไปส่ง พูดจบมันก็ลากผมไปที่รถมันทันที โดยไม่รอฟังคำตอบจากผมแม้สักนิด ส่วนผมที่กำลังมึนงงอยู่ก็ได้แต่เดินตามมันไป รถสปอร์ตสีแดงสดขับเข้ามาจอดหน้ามหาวิทยาลัย มับ พอผมจะเปิดประตูลงจากรถ ไอ้นายก็คว้าแขนผมไว้อีก จึงทำให้ผมต้องหันไปมองหน้ามันอย่างหงุดหงิด อะไร กูจะรีบไป เดี๋ยวเข้าเรียนสาย ผมบอกมาน้ำเสียงไม่พอใจ อันนี้ เมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรมาไม่ใช่เหรอ มันพูดพลางยื่นถุงที่แวะซื้อก่อนเข้ามอเมื่อกี้ กูไม่รับ ผมพูดช้าๆชัดๆให้มันได้ยินเต็มสองรูหู แล้วทำท่าจะลงจากรถอีกรอบ แต่มึงต้องรับ เพราะกูเป็นห่วงลูก ไอ้ไนท์มันยื้อแขนผมไว้ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงกดต่ำ แล้วจ้องหน้าผมตาไม่กระพริบ ฮึ เป็นห่วงลูกกันเหรอ แล้วผมล่ะ มันเป็นห่วงผมบ้างหรือเปล่า เพราะว่าไม่อยากนั่งจ้องหน้าไอ้ไนท์นานๆ ผมเลยจำใจต้องรับถุงจากมือมันมา แล้วหันไปเปิดประตูรถอีกครั้ง พาร์ทไนท์ ผมมองแผ่นหลังบางเดินเข้าไปในมอเรื่อยๆ ก่อนจะหายเข้าไปในอาคารเรียน ซึ่งผมไม่รู้จริงๆว่าช่วงนี้เป็นอะไร ทุกครั้งที่เห็นมันหัวเราะกับไอ้เวรนั่น ตอนที่อยู่โรงพยาบาล ผมมักจะหงุดหงิดทุกครั้ง ไหนจะเมื่อเช้าที่มันรีบเหมือนลืมไปว่าตัวเองท้องอยู่ แล้วไหนยังไม่กินข้าวเช้ามาอีก แถมยังวิ่งหน้าตั้งไปที่ลิฟต์ มันไม่เคยเป็นห่วงลูกเลยใช่ไหม หรือเพราะเป็นเลือดของผมครึ่งหนึ่ง มันเลยไม่สนใจ นั่นสิ ผมมันไม่ใช่เวรนั่นนี่ แต่ทำไมผมต้องประชดมันด้วยวะ ทำไมต้องหงุดหงิดเพราะมันด้วย โถ่ย ผมขยี้หัวตัวเองอย่างแรงด้วยอารมณ์หงุดหงิด แล้วตัดสินใจขับรถลงมาจากมอไอรีเจน ตรงไปมอตัวเอง ผมใช้เวลาไม่นานในการขับรถมามอ พอจอดรถสนิท พวกกลุ่มเพื่อนผมก็กวักมือเรียกกันยกใหญ่ ไงมึง หายหัวไปไหนมาวะ ไม่มาเข้าเรียนเลยนะ ไอ้เบส เพื่อนปัญญาอ่อนในกลุ่มผมเอ่ยทักขึ้นคนแรก เสือก ผมยกยิ้มให้มันพูดแค่นั้น ที่มันหายหัวไปน่ะ มันไปเฝ้าเมียมันที่โรงพยาบาล ไอ้แจ็ค ไอ้นี่แหละที่มันทำให้รีเจนเข้าโรงพยาบาล แต่ผมก็จัดการกระทืบมันไปชุดใหญ่แล้ว ดูจากรอยฟกช้ำตามใบหน้าและตามตัวมัน จริงดิ ไอ้โมถามพลางทำตาลุกวาว เออดิ ถ้ามึงไม่เชื่อ ก็ดูรอยบนหน้ากู และถ้าไม่เชื่ออีกเดี๋ยวกูเลิกเสื้อให้ดู รอยตีนเต็มหลังกูเลย ไอ้แจ็คว่าพลางทำท่าเลิกเสื้อให้ดู พอเลยพอเลย แค่นี้กูก็เชื่อละ นอกจากไอ้ไนท์ก็ไม่มีหมาตัวไหนทำควายอย่างมึงเจ็บได้หรอก ไอเดียว่าพลางยกมือห้าม ส่วนผมที่ทนฟังมานาน ก็ได้แต่ส่ายหัวให้พวกมันเอือมๆ ก็ช่วยไม่ได้นี่หว่า ก็มึงเกือบทำเมียกูแท้ง พอผมพูดจบ พวกมันสี่ตัวก็หันมามองหน้าผมเป็นตาเดียว แท้ง แล้วพวกมันสี่คนก็พูดพร้อมกัน เออ แท้ง ชัดไหม ผมเน้นย้ำคำตอบของตัวเองอีกครั้ง ใช่ ไอรีเจน คนที่มึงให้พวกกูจับตัวไว้ให้มึงใช่ปะ ไอเบสถาม อืม ผมพยักหน้าตอบมันไปแค่นั้น แล้วมึงจะเอาไงต่อวะ ไอเดียถามพลางขมวดคิ้วเข้ม ก็ไม่เอาไง ผมตอบคำถามมันแบบชิวๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่มึงจะบอกกูว่าไอ้รีเจนมันท้อง แถมกับมึงด้วย ไอ้แจ็คถามยังไม่ค่อยเชื่อ ผมไม่ได้พูดอะไรออกไป แต่แค่ยกยิ้มส่งให้มันเป็นคำตอบแทน ไม่รู้สิ ตอนนี้ผมคิดไม่ออกว่าจะเอายังไง แต่ถ้าจะให้ผมปล่อยมันไป ผมปล่อยมันไม่ได้ เลยไม่รู้ด้วยว่าทำไม ความรู้สึกมัน บอกผมว่าผมต้องการมันและลูก อยากให้มันกับลูกอยู่กับผมไปตลอด อริ EP 14 พาร์ท รีเจน เพลีย เพลียมากจริงๆ ตลอดทั้งภาคเรียน ผมพยายามอดทนสุดๆ ที่จะไม่ทำตัวมีพิรุธเพราะการแพ้ท้อง แต่ก็ยังดีที่เมื่อเช้ากินยาไปแล้ว เดี๋ยวช่วยได้บ้างถึงจะไม่มาก จืดเสียงระบบสั่นข้อความไลน์ที่ผมตั้งไว้เวลาเข้าเรียนกำลังสั่นเตือนว่ามีคนส่งข้อความมาหา ใครส่งมาตอนนี้วะ ถ้าเป็นพ่อกับแม่ผมคงไม่ใช่ หรือเพื่อน ไม่ใช่แน่ๆ เพราะพวกมันก็นั่งก้มหน้าก้มตาตั้งใจฟังอาจารย์พูดอยู่ หรือว่าพ่อกับแม่จะมีธุระด่วน สิ้นสุดความคิด ผมก็ค่อยๆล้วงมือถือออกมาจากกระเป๋า กางเกงสแลกสีดำพลางคอยลอบมองอาจารย์ไปด้วย ไหน มึงกินขนมปังกินนมที่กูซื้อให้หรือยัง ผมขมวดคิ้วมุ่นเมื่อเจอข้อความที่มาจากไอ้ไนท์แล้วหันไปมองถุงที่วางอยู่ข้างผมบนโต๊ะ อันที่จริง ผมก็ได้ไอ้ของที่มันให้นี่แหละ กินก่อนจะกินยา ไม่งั้นยาคงกัดกระเพาะตาย แถมยังเป็นอันตรายต่อลูกในท้องผมอีกด้วย เห็นว่าเป็นข้อความจากไอ้ไนท์ผมเลยปิดหน้าจอไม่สนใจ แล้วหันมาเรียนต่อ ชั่วโมงเรียนตอนเช้าจบแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ชั่วโมงบ่ายถึงบ่ายสอง แล้วก็เลิกเรียน ผมกับพวกไอ้พาร์ทพากันมานั่งที่ม้าหินอ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ เหตุเพราะผมเดินเข้าไปในโรงอาหารแล้วจะอ้วก พวกผมเลยพากันมานั่งไกลจากโรงอาหาร อันที่จริงพวกมึงไม่ต้องมานั่งกับกูก็ได้นะ กูนั่งคนเดียวได้ ผมบอกพลางค่อยๆนั่งลงตรงม้าหินอ่อน ไม่เป็นไร กูขี้เกียจไปนั่งฟังเสียงน่ารำคาญในโรงอาหารด้วย แล้วพวกมึงอะไอ้พาร์ทบอกพร้อมรอยยิ้ม ก่อนจะหันไปถามไอ้บี ไอ้คิมที่ตามมานั่งด้วย กูก็เบื่อเสียงพูดคุยในโรงอาหารเหมือนกัน แม่งไม่รู้จะมาแดกข้าวหรือคุยกัน ดังชิบหาย ไอ้บีว่าพลางส่ายหน้าอย่างเบื่อหน่าย ส่วนกูแดกไหนก็ได้ ไอ้คิมว่าแล้วยกไหล่ชิวๆ ผมส่ายหน้าให้กับพวกมันนิดๆ หลังจากวันที่พวกมันรู้ว่าผมท้อง และรู้ว่าไอ้ไนท์เป็นพ่อของลูกผม พวกมันก็ไม่เห็นจะถามอะไรกับผมเลย แต่โชคดีของผมที่พวกมันไม่ถาม เพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตอบคำถามของพวกมันยังไง ผมกับไอ้พาร์ทไอ้คิมนั่งคุยเล่นกันรอไอ้บีไปซื้อของอะไรมากิน พอการแพ้ท้องของผมเลยกินอาหารแบบเคยกินปกติไม่ได้ ไอ้บีเลยอาสาไปหาอะไรที่ผมพอจะกินได้มาให้ ผมนี่มีเพื่อนดีจริงๆ ปึก เสียงทุบโต๊ะตรงหน้าทำให้ผมรู้สึกสะดุ้งตัวนิด แล้วเงยหน้าขึ้นไปมอง ไอ้ไนท์ มึงมานี่ทำไมวะ ไอ้พาถามไอ้ไนท์เสียงนิ่งพลางจ้องตากันอย่างเอาเรื่อง กูมารับเมียกูไปแดกข้าว ไอ้ไนท์เองก็ตอบเสียงนิ่งเช่นกัน มันมารับผมไปกินข้าวเนี่ยนะ ผมหูฝาดไปเปล่าวะ แต่กูพอยังพูดไม่ทันจบ ก็ถูกไอ้ไนท์กระชากต้นแขนให้ลุกขึ้น แล้วลากผมไปที่รถมัน เป็นจังหวะเดียวกับที่บีเดินกลับมาพอดี อ้าว ไอ้ลีเจนล่ะ เมื่อเห็นว่าผมไม่นั่งอยู่ที่เดิมแล้ว ไอ้บีเลยถามขึ้นแล้ววางถุงของกินในมือลงบนโต๊ะหินอ่อน ผัวมันเพิ่งมาเอาตัวไปกินข้าวเมื่อกี้ ไอ้พาร์ทบอกด้วยน้ำเสียงฉุนนิดๆ ผมนั่งหน้าบึ้งอยู่ในรถไอ้ไนท์ตลอดทาง ผมไม่พอใจที่อยู่มันก็ลากผมมา แถมไม่ถามผมสักคำว่าอยากจะมาไหม เอาแต่ใจตัวเอง ทำไม อยู่กับกูแล้วเหมือนจะตายเหรอ ไอ้ไนท์หันมาถามผมแวบเดียว แล้วหันไปมองทางต่อ ส่วนผมพอได้ยินคำพูดของมัน ก็หันมามองเสี้ยวหน้าของมันเพียงนิด แล้วหันกลับมามองทางต่อ เออ กูอยู่ใกล้มึงแล้ว เหมือนจะตายว่ะ ผมบอกมันเสียงนิ่ง เอี๊ยด เสียงล้อรถเบียดสีกับท้องถนน พอจู่ๆ เจ้าของรถก็เบรกรถกระทันหัน ทำให้หัวผมไปกระแทกกับคอนโซลรถตามแรงเบรก โอ๊ย ผมร้องลั่นด้วยความเจ็บ มึงบ้าปะเนี่ย คิดจะหยุดก็หยุด รถข้างหลังได้ด่าหัวให้หรอก หันมาว่ามันพลางยกมือลูบหน้าผากตัวเองเบาๆ เจ็บชะมัด แม่งอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนคนท้องเลย ใช้เวลาไม่นานรถสปอร์ตสีแดงสดก็ขับเข้ามาจอดในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ผมขมวดคิ้วมองร้านตรงหน้าด้วยความงงนิดๆ คือผมไม่คิดว่าไอ้ไนท์จะพามากินข้าวในร้านสวยๆแบบนี้ หรือว่ามันจะพาคู่นอนมันมากินบ่อย แต่ถึงมันจะพาใครมากินก็เรื่องของมัน ผมไม่เกี่ยว มึงจะนั่งอยู่ในรถก็ได้นะ กูไม่ว่า พูดจบมันก็ปิดประตูรถเสียงดัง ไอ้เชี่ย หลังจากนั่งด่าไนท์อยู่ในรถจนพอใจแล้ว ผมก็เปิดประตูรถตามหลังมันลงไป ร้านนี้จัดได้ว่าสวยเหมือนกัน การจัดร้านที่เน้นสีเขียวกับความสบายตาทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แต่กับบรรยากาศรอบข้างที่มีตึกใหญ่และถนน แต่ดูเด่นจนน่าเข้ามา สวัสดีครับ พนักงานชายที่ยืนต้อนรับลูกค้าอยู่หน้าร้านเอ่ยทักขึ้น แต่ไอ้สายตาที่ใช้มองมาที่ผมเนี่ยชวนให้รู้สึกรำคาญสิ้นดี ขอโต๊ะที่บรรยากาศดีที่สุด และปลอดบุหรี่ ไอ้ไนท์ว่าเสียงนิ่ง ครับเชิญทางนี้ครับ พนักงานชายพ่ายมือเชิญให้พวกผมเข้าไปด้านใน ก่อนเดินเข้าไปไอ้ไนท์หันมาจับมือผมไว้แล้วดึงให้ผมเดินตามมันไป อะไรของมันเนี่ยทำตัวแปลกชะมัด เมื่อเดินมาถึงโต๊ะที่ต้องการเรียบร้อย พนักงานชายคนเดิม ยืนรอรับรายการอาหาร แต่ยังคงจ้องหน้าผมอยู่เหมือนเดิม แถมส่งรอยยิ้มหวานมาให้อีก มองอะไร ผมถามอย่างอารมณ์เสีย นี่ถ้าเป็นผู้หญิงน่ารักมอง จะไม่หงุดหงิดเลย ขอโทษครับ รับอะไรดีครับพอพนักงานมันได้ยินที่ผมพูด ก็ดูเหมือนมันจะได้สติขึ้นมาเลยหันไปถามไอ้นายที่ทำหน้าโหดแต่นิ่งเงียบแทน เอาเมนูที่คนท้องสามารถกินได้ เพราะเมียผมแพ้ท้องมาก กินอะไรไม่ค่อยจะได้เลย ผมกลัวว่าทั้งลูกผมและเมียผมจะไม่แข็งแรง ช่วยแนะนำให้หน่อยนะครับ มันพูดพลางส่งยิ้มผู้ชนะไปให้พนักงานนั่น ส่วนไอ้พนักงานพอได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหน้าซีดทันที ครับครับ ผมจะบอกเชฟให้นะครับ ไอ้พนักงานรีบเอ่ยรับ แล้วก้มหน้าขอโทษไอ้ไนท์แล้วรีบเดินออกไป ส่วนผมก็ได้แต่นั่งนิ่งอึ้งเพราะคำพูดของมันเมื่อกี้ ตึกตัก ตึกตัก แต่ทำไมหัวใจผมเต้นแรงด้วย มันเหมือนกับกำลังดีใจอยู่ จบลงไปแล้วอีกเรื่องนะคะ ไม่ใช่สิ อีกตอนกับอริ EP 13 ถึง 14 น่าจะถูกนะคะ ถ้าจำไม่ผิด แหมพี่นายของเราเนี่ย รู้สึกว่าจะเริ่มหึงหวงออกหน้าออกตาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะรู้ตัวหรือยังนะว่าตัวเอง ไม่พูดดีกว่า รอไว้ ฟังกันเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ BC ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บายจ้า